ก่อนเร็ว ตายแล้วตกอยู่วงล้อมแล้ว
ไม่รอดแน่พระองค์ท่าน
ทำไง ก็ไม่รอดแล้วสิทำไงดี
นี่ดวงใจกับสนธยา
ดวงใจสนธยาช่วยได้แน่นะ
พึ่งเหอะ ได้
ทุกคนฟังให้ดี หากใครช่วยเราสายันกับสุโขทัยได้กลับไปถึงสุโขทัยเดี๋ยวให้แต่งงานกับดวงใจ
ฮะ
เอาเลยครับ
ผมจะเองไม่เอา มาดองมึง
เฮ้ยทำไม ลุกขึ้นมาไวจังโอ้โห ฟันควายเขาแล้ว โอ้ย
โอ้
เด็กมัน
เอาแล้วครับ
ลูกหมาตัวน้อยทำไม
เข้ามาเสด็จพ่อถอยเข้ากลับไปเถอะเพคะ
ระวังตัวนะเพื่อน
อย่าทำอะไรเสด็จพ่อเลยนะเดี๋ยวไม่มีคนเลี้ยงหมา
ไอ้กูศัลยกรรมหูให้ด้วย ให้เหมือนกันเลยดีไหม
เข้ามาพ่อ
เลี้ยงหมาเชื่องพูดอะไรหมาก็ฟังแต่เวลาแม่ด่าไม่ฟัง
เฮ้ยไอ้นี่เขาลำบทไหน
เฮ้ย
โอ้โหเก่งมากโหไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยเหลืออีกคนหนึ่งเข้ามา
เอาแล้วครับ
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเดี๋ยว
ทั้งเหนื่อยหูตาทั้งปลายครับจำผิดจำถูก
สนธยา ทำไมไม่
นี่ครับ
เงยหน้าดูบ้างวะ
แล้วก็เกิดการเชือดเนื้อกันเองครับ
เอาคืนเอาคืน
บ้าไงเนี่ย
อ้าว
ไม่ดูเลยพวกเดียวกัน
หลับหูหลับตาฟันไม่ดูกันเลย
ไอ้ยื่นนี่น่ะ
จะฆ่ากันเองเขา
พี่โถเอ้ยแล้วมายืนฝั่งนี้ทำไมล่ะ
ยืดดิ
แป๊บ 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 ไอ้ชาวแสนหวี ถ้ามึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็ ยกพวกกันไม่สิวะ แป๊บ แป๊บ แป๊บ
โอ้ยฮาทั้งคณะ
มึงเล่นอะไรเนี่ย
โอ้ยเหยียบ เมื่อกี้กูวางไว้ข้างบนแล้วเอามาให้ หัวหน้าลื่นหนูชอบเจ้าหัวหน้าเล่นขำ
ตลกนี่ไงเป็นพระเอกไงแต่ถ้ากูเป็นตลกแล้วมึงจะเดือดร้อน
ไป
แป๊บ
มึงเป็นคอนวอยแล้ว
แป๊บ ฝีมือมีแค่นี้เอง
มันอ่อนมันอ่อนนี่คึกมาก
คิดมาก
คือ
โอ้โหคึกจริงๆนี่แอบไปดูดม้ามาไงมึงอะ
เฮ้ยไม่มี
แล้วคือผิดปกติพระองค์ท่านว่าอะไรว่าอะไร
มาจะฮึกเหิม เราบอกว่าหากใครช่วยเราสายันกับสุโขทัยได้ เดี๋ยวให้แต่งงานกับดวงใจ
อ้าว
แป๊บ ถ้ามึงกลับมานะมึงเจอเข่าคู่กูแน่ชาวแสนหวี
ทำยังไงวะเขาพูด
นี่ มันมาหลายคน
หายทำซาวไม่ทันเลยกู
เก่งเก่ง
แล้วพระองค์พูดจริงหรือพูดเล่นไหมเจ้าค่ะ
อ๋อ เราพูดเล่น
อ้าวเจ๋งเลย
โอ้โหเปลี่ยนหน้าไวจัง
ไม่ใช่
โอ้
ตลกจ มีคนปล่อยยางก็เลย
เป็นอะไรอีกอะฮะ
มึงอยากตายวะ
ก็พระองค์พูดอะไรเนี่ยพูดอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ปะโถ ลองใจเล่นเราพูดความจริง
แป๊บ ไอ้ชาวแสนหวีมึงรู้จักกูสนธยาน้อยไปซะแล้ว